สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าแล้วก็ FC อู่หลานกำนันสุดทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มาอยู่กันกับสาขา2นะคะ ด้านนอกตรงสี่แยกทางพาดตลาดปลาค่ะ ก็มาชมรถที่เข้ามาใหม่นะคะ ทั้งหมดมี 3 คันค่ะลูกค้า คันนี้ก็เป็นคันที่1เนาะ แล้วก็มีด้านในอีก 2 คันนะคะ มีคันคัสซีเต็มคันหนึ่ง แล้วก็อีกคันเป็น ภายในดำนะคะ ตัวท็อปนู่นเลยค่ะ จอดอยู่ เกือบสุดด้านหลังเลยนะคะ แต่ว่าคันนี้ก็ติดจองแล้วเรียบร้อยทำเป็นรถขน ทุเรียนนะคะ รถขนผลไม้นั่นเองเนาะก็เป็นกระบะล่องค่ะ คอกล่องค่ะ ลูกค้าเป็น ตัวกระบะมีเนียม ก็รอชมกันได้นะคะ ว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วจะสวยงามขนาดไหนนะคะ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้แม่ค้าไม่ได้มารีวิวให้ชมเลย รถยังมีเข้ามาเรื่อยๆ แทบจะทุกอาทิตย์เลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็รอเปิดตู้ด้วยนะคะ มีเข้ามาอีกทีก็ จะเป็นอาทิตย์หน้านะคะ เป็น Isuzu Robocop นะคะ FRR 210 หัวตอนเดียว คัสซีเต็มสวยๆ ทั้งนั้นเลย เผื่อท่านใดสนใจหรือว่ามองหานะคะ ช่วงนี้ก็ต้องยกให้สเปคกระบะดำเกษตร ราคานะคะ ราคาไม่แพงจับต้องได้ทุกคันทุกสเปคเลย อย่างคันนี้เราก็เน้นมาให้เป็นคัสซีเต็มเหมือนกันค่ะ สุดปลายก็เกือบ 7 เมตรได้เลยนะคะ ก็จะเหมาะกับสเปครถที่เป็นกระบะล่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดั้มเกษตรก็เหมาะเหมือนกันนะคะ ดูสภาพของตัวคัสซีความสวยสดของตัวรถได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น JO7E มีแคปค่ะ ลูกค้า 5 สูบ 210 แรงม้าเทอร์โบความเร็ว ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอยู่แล้วนะคะลูกค้าก็จะนิยมรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นดั้มดินดั้มเกษตรนะคะ ราคาก็ไม่แพงจับต้องได้ทุกคันนะคะ นี่ดูสภาพได้เลยรถที่มา คันนี้ก็ต้องขอบพระคุณไปยังลูกค้าจากอุบลนะคะ ก็วิ่งล่องทุเรียนจากใต้นะคะ ชุมพร ก็รอติดตามกันได้นะคะ ตอนเสร็จจะสวยงามขนาดไหนเนาะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันที่ยังว่างกัน ก็ยังมีอีกหลายรุ่น ตัวนี้ก็ 12 ล้อ ซีรีส์ 700 ท่านใดสนใจนะคะ ราคาไม่แพง ตัวนี้ก็ฟุโซ 6M60 ขึ้นกระบะแล้วเรียบร้อย แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ 100% นะคะ ตัวนี้ก็เบ็ดเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งาน 680,000 นะคะ อันนี้ก็พร้อมส่งมอบ เดี๋ยวรอลูกค้ามาชมรถค่ะ นี่คันนี้ก็ยังโสดนะคะ เป็นคัสซีเต็ม เหมาะมากกับลูกค้า ที่ต้องการ เป็นกระบะดำดินดำเกษตรได้หมดเลย คันนี้คัสซียาวมากๆเลย คันนี้ 7 เมตรกว่าได้เลยนะคะ ลูกค้ายาวมาก นี่ความสวยสดของตัวคัสซี หรือมาชมคันจริงได้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หรือว่ามองหา อยากทำ ไม่ว่าจะเป็นคอกล่อง นะคะ ไม่มีดัม สวยๆเลยจัดให้ค่ะเป็น JO7E มีแคปเหมือนกัน ดูสภาพรถที่มาได้เลย เผื่อท่านใดสนใจนะคะเห็นคลิปนี้แล้วเนาะ โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยอาจจะไม่สะดวกมาชมคันจริงนะคะนี่ก็จะมี กันชน โครเมียมจากญี่ปุ่นมาให้เลย นี่ค่ะ อีกฝั่งของตัวเครื่องยนต์เนาะ ดูความสวยสดของตัวคัสซีได้ค่ะลูกค้า นี่ยาวมากๆเลย รถก็จอดอยู่ที่สาขา2นะคะด้านนอกค่ะลูกค้าตรงสี่แยกทางพาดตลาดปลาตรงข้ามกับตลาดปลาเลยท่านใดสนใจนะคะสามารถแวะมาชมคันจริงได้เนาะ นี่ค่ะดูได้เลยยาวมากของตัวคัสซี เหมาะมากๆนะคะดัมเกษตร ภายในค่ะ เราเก็บให้ใหม่ทุกคันอยู่แล้วสีเบาะก็เลือกได้ตามชอบ นี้เดิมๆที่มาก็ประมาณนี้นะคะ
เอาเลยป๋า ฮะ
อันนี้ก็เป็นรถที่มาลงใหม่ ยังไม่ได้ล้างเก็บ นะคะสภาพ มาประมาณนี้ก็ถือว่าสวยงามเลยค่ะลูกค้า นี่เลย หรือว่าคันนี้ลูกค้าอยากเพิ่มนะคะเพิ่มเป็น8ล้อได้เลยก็เหมาะมากๆเพราะว่าคัสซียาวสวยสดยันปลายเลยนี่เลยค่ะเสียดายเนาะสำหรับ ท่านใดที่อยากทำเป็น8ล้ออยู่แล้วนะคะดำเกษตรนี่ค่ะเสียดายตัวคัสซีเพราะว่ามันยาว แล้วก็สวยนะคะนี่เพิ่มได้เลยเป็น8ล้อ2คันหน้านะคะเป็นกระบะดำเกษตรเหมาะมากสำหรับคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะให้กับลูกค้าเนาะได้ตัดสินใจกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้8ล้อก็มาแรงเช่นกัน นี่เลยค่ะเรามีรถมาให้ลูกค้าได้จับจองนะคะเหมาะกับสเปคที่ลูกค้าต้องการ ห้ามพลาดเลยนะคะแล้วก็ มีอีกคันเนี่ยค่ะจะเป็นตัวนี้เป็นรถรีบิวนะคะรีบิวราคาไม่แพง 500,000 กว่านี่เราก็จัดให้ลูกค้าอีกแล้วนะคะ ขายดีมากๆแล้วก็หายากด้วยนะคะสำหรับรถรีบิวรถเก่านะคะมารีบิวใหม่ เนี่ยค่ะราคาไม่แพงนะคะตัวนี้ก็อยู่ 500,000 กว่าเดี๋ยวแม่ค้าจะรีวิวให้ชมเนาะ จัดให้หล่อๆเหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลย แล้วก็คันนี้นะคะนี่อีกคัน ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปค่ะของรุ่น แต่คันนี้ก็ติดจองแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะย่นช่วงล้อให้ลูกค้า พร้อมขึ้นสเปคที่ลูกค้าต้องการค่ะพอดีช่างมาจอดด้านใน นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวท็อปนะคะ ภายในสีดำ ก็เข้ามาหลากหลายรุ่นหลายคัน เหมือนที่แม่ค้าบอกเลยของเรามีรถเข้ามาทุกอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะคัสซีจัดให้สวยๆ ตัวนี้มันเป็นยางนะคะ มันมีผ้าที่ปู ด้านบนนะคะ แล้วเขาลอกออกนะมันก็จะเป็น ไอเหนียวๆนะคะ เหนียวๆกาวตัวยางที่เขารองด้านบนตัวคัสซี แต่ตัวคัสซีจริงนี่คือสวยนะคะ ของเราคัดรถเข้าทุกคันไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อปค่ะ ภายในสีดำภายในคอนโซลสีดำนะคะสำหรับคันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะหนึ่งรุ่นเหมือนกันลูกค้าจะชอบถามหากันเยอะเลยสำหรับ ภายในดำนะคะ หรือว่าตัวท็อปนั่นเอง นี่เลยค่ะ เนี่ยค่ะฝาขากระจกก็จะอยู่ข้างประตูฝั่งคนขับ ตัวท็อปเลย นี่สวยๆ JO7E มีแคปนะคะ ก็ฝากผลงานทั้งอู่ร้านกำนันสุดของเราไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมีคันไหนเข้ามาเพิ่มแม่ค้าจะรีวิวให้ได้รับชมเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่ามองหาอยู่ หรือต้องการรถเก่ารีวิวราคาไม่แพงนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ